โอเค เรามีแต่รายอินฟันทรีลองมันไม่มีปืนใหญ่ ลองดูครับ ลองดูโอ้โหปราสาทชั้นเดียว โอ้เงินไม่ถลุงเงินเงินไม่มาบริหารฝั่งนี้เลยโอ้ยผมนี่เนาะ ขอให้มันง่ามันกระจายกระจายกันมาผมว่าไม่น่ามีปัญหานะครับโอเคมา โอ้โหสองทาง สองทาง เอ่อ ทับลงมาทางนี้
We are ready to defend, sir.
Ready to defend เหรอ ยิงไปยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไปยิงไปแล้วทำไมไม่ไปแถวหน้าก่อน <laughs> โอ้แว้นครับมันแว้นมันแว้นมันแว้น งั้นงั้นมาเลยทีเดียวงั้นงั้นนะโอ้โอ้โอ้ย ยิงไปยิงไปยิงไปยิงโดนม้ารัวๆเลยครับ <laughs> เอาเอา ยิงยิง reload แล้วยิง reload แล้วยิง มันจะปีนขึ้นมามันจะปีนขึ้นมา ยิงไปยิงไป เอากระสุนหมด ปีนขึ้นมาเรื่อยๆครับอ่ะถอนมาก่อนถอนมาก่อน ถอนมาก่อนถอนมาก่อน อ๋อนี่ก็ถอนช้าเหลือเกิน มาป่วนแนวแล้วเหรอ โอเค ยิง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  โอเค โอเค อีกชุดครับอีกชุดวิ่งมามันปีนขึ้นมา กระพริบแล้วกระพริบแล้วกระพริบแล้ว โอเคธงขาวธงขาว ไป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  โอ้โห ผมเพิ่งรู้มันมาทางนี้กองนี้มันมาทางนี้ อ่ะมา ได้เวลาเผชิญความจริงครับ ยิงยิงยิง โอ้โหมันก็ปีนนะ คนที่ปีนแล้วมันจะปีนเลยครับ โอ้โห พี่ยิงแล้วพี่เอาดาบฟันที สู้ๆครับพี่สู้ๆเขา ฝั่งนี้บุกแล้วครับฝั่งนี้บุกแล้ว มันมันยิงมุมปราสาทด้วยนะไม่ไม่มันบุกมุมปราสาทด้วยนะครับ อ่าคือ ฝั่งเรายิงได้น้อยครับ อ่ากระพริบแล้วกระพริบแล้ว ฝั่งนี้จะมาครับ อืม มาเรื่อยๆเลย อ้าวฝั่งนี้กระพริบ กระพริบแล้วหายไปแล้วครับ เติมเติมเติม ช่องขาดก็เติม ช่องขาดก็เติม โอ้มันเริ่มยิงอย่างแน่นหนามากขึ้นนะครับ ไว้ฝั่งนี้ก็มา รอ รอมันมาใกล้ๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาแม่ทัพเข้าไปอยู่ในช่องนะครับ โอเค โอ้โห อยู่เยอะมากนะครับ คนเราจะพอไหมนี่ ใกล้ละ มันจะยิงไหมเนี่ย มัน มันเป็นตัว เรนจ์ไกลด้วยนะครับ โอ้ย มาเรื่อยๆเลย โอเค หายไปแล้วกองหนึ่งนะครับ เอ้ยเอ้ยเลน มาแล้ว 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 เดินไปไหนพี่ เดินไปไหนพี่ อ๋อ โอเค โอเค ไป ไปเร็ว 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 เสริม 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 เสริมไว้ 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 โอเค มันเดินมา มันไม่ยิงเลยเนี่ย เออ นั่นแหละ โอ้ ฝั่งนี้ก็มาครับ เดี๋ยวถ้ามันปีนแล้วผมจะถอนนะครับ ผมจะถอนกำลัง โอเค มันปีนแล้วครับ ฝั่งนี้ โอเค ยิงไป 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 ปีนยังเอ่ย เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้ว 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 โอเค แม่ทัพมาทางนี้ นี่พี่นี่มาทางนี้ นี่มาทางนี้ โอเค รักษาแนวไว้ รักษาแนวไว้ ถอนมา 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 อ่ะ ธนูไฟ ธนูไฟ มันปีนแล้ว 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 โอเค ขี้ไฟ ขี้ไฟ โอเค อ่ากระพริบแล้ว กระพริบแล้ว โอเค สวย สวย สวยมาก สวยมาก มันปีนมาแล้ว มันปีนมาแล้ว ปีนมาแล้ว ยิงเลยสิ โอเค สองแถว นั่งละ สวย สวย ยิงไป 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 ยิงไป
Sir, your general is under attack.
ใช่ เห็นแล้ว นั่นละ สวย สวย แทง มัน มันแทงเพื่อนเรา มันแทงเพื่อนเรา อ่า ยิงยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด เฮ้ยเฮ้ย ได้ผลได้ผล ได้ผลได้ผลได้ผล เอ๊ะฝั่งนี้ก็ได้อยู่ ถอนมาถอนมาถอนมา รอรอรอไอ้นี่มานะครับมันเลนยิงไกล เราจะยืนสดให้มันจนมันยิงหมดกระสุนหมดไม่ได้นะครับ เผาป้อมเลยนะเนี่ย เออเผาไปเลย ไม่ได้ใช้ละ โอเคถอน โอเคมันเดินมาแล้วครับ มาแล้วมาชุดแล้วมาชุดแล้วมาชุดแล้ว ปีนมาเรื่อยๆเลย โหมปีนมาเรื่อยๆเลยครับเยอะมาก สู้มันสู้มัน สู้มันนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ สู้เข้าไปลูกพ่อสู้เข้าไป อ๋อนี่ธงใหม่แล้วครับนี่ธงใหม่ คลิปไฟ โอเค ถอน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 นี่มันนี่มันกองธงนะครับ ถ้า ถ้าตัวบอสตายก็ยุ่งครับ งานหยาบทันทีครับ โอเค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  โอเคหุยเฮ้ย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ โอเคต่อไปฝั่งนี้ครับ เฮ้ย แตกหมดเลยครับ โอเคโอเค ไม่ใช่ไม่ใช่มาติ ทับทับทับ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว มันกระพริบก็จริงครับอ่ะมันมันขาวก็จริงครับเดี๋ยวสักแป๊บมันจะวิ่งกลับมาเพราะฉะนั้นเราต้องตามตามไล่ยิงตามไล่ยิง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฐานม้ามันปีนมาถอยมาถอยมา โอเคโอเคโอเคปล่อยมันปีนมา let them come let them come โอ้โหมันกลับมาแล้วครับมันกลับมาแล้ว โอเคโอเคโอเคนี่แหละของจริงนี่แหละของจริง เอาละมาอีกรอบแล้วมาอีกรอบแล้วครับ ยันไว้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  สู้ลูกสู้ลูกสู้เขาไว้ลูกสู้เขาไว้ ลูกพ่อเก่งเสมอ เอาละมาลงจากม้าแล้วครับ เอาแล้วเอาแล้ว โอเคโอเคสู้มันสู้มัน เอาเจ้าเมืองตายเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีอำนาจการยิงที่เหนือกว่าครับ ปีนยังปีนยังยังนะครับ โอเคโอเค ยิงไปก่อนยิงไปก่อน เอาเอาเอ้ยเดี๋ยวเจ้าเมือง โอ้โหลงมายิงกับ <laughs> ลงมายิงกับพื้นเลย
Their tower is yours.
ยิงไปยิงไปยิงไป เล็งที่เจ้าเมืองไว้เล็งเล็งที่นายพลมันไว้ มันปีนมาแล้วมันปีนมาแล้ว ถอนมาถอนมา โอเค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 คีบไฟคีบไฟ ฝั่งนี้ยิงไปฝั่งนี้ยิงไป ปีใหม่แล้วปีใหม่แล้ว ปีมาแล้ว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  เซตทหารม้าเซตทหารม้า การได้ก็ดีการได้ก็ดี โอ้โหใหม่แล้วรอบหนึ่งอ้า ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน เซตเจ้าเมืองยังอยู่ครับเซตเจ้าเมืองยังอยู่ ดูซิจะยิงกัน จนกระสุนหมดหรือไม่นะครับ
A unit has used all available ammunition.
ไปไปกันฝั่งซ้ายไปกันฝั่งซ้าย เอ้ย ประตูมันเดินเข้ามาเลยเหรอโอ้โหเกลียดจังเลย เกลียดไอ้ความเฉิดฉายของมัน ไปยันไปยันไปยัน อันเนี้ยปล่อยปล่อยยิงไปยิงเจ้าเมืองไป นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละสวยสวยสวยกระสุนหมดหรือไงเนี่ยยังโอเค นี่ไปนี่ตีไปนี่ตีไป โอ้โหเหลือแค่นี้ครับ ถอนถอนถอน โอเคเหลือแค่นี้ โอเคจัดแค่นี้พอจัดแค่นี้พอครับ โอเคฝั่งหลังฝั่งหลังหายแล้ว โอเคโอเค มาอยู่ช่วยมาอยู่ช่วยมาอยู่ช่วย คีไฟ เต็มเวลาใช้นี่โอเค ตีตีเอาเจ้าเมืองมันตายแล้วโอเค ชนะเออชนะชนะ โอเค โอ้ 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 save เลย ดีนะครับเรามี line infantry นะครับ ถ้าเราไม่มีนี่โอ้โหผมล่อมันเข้ามาไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ย โอ้โห เกือบไม่รอดเหนื่อยเลยอ่ะ